ป้ายยาเค้กหน้านิ่มแบบใหม่แบบตักท็อปปิ้งได้ไม่อั้น
เพิ่มตังมาแค่ 5 บาทเท่านั้นอ่ะ คุ้มมาก
ใครชอบกินเค้กหน้านิ่มกด save กดแชร์ไว้เลย
ชื่อร้านว่า Bevkery
มีเค้กให้เลือกเยอะหลายรสชาติ
ช็อกชาเขียวเลมอนชาไทยส้มกาแฟ
และที่ป้ายหน้าร้านเขียนว่าอร่อยจนลืมลดน้ำหนักเนี่ยไม่ใช่เล่นๆนะ
ของจริงเลยกินเพลินสุด
ตอนเราไปซื้อเขากำลังทำเลยค่ะ
ตักเค้กราดลงบนซอสกันใหม่ๆถ้วยต่อถ้วย
เขาจะขายถ้วยละ 25 บาทนะ ราคาน่ารัก
มีให้เลือกทั้งหมด 6 รส
ในส่วนของรสชาติดีเลยค่ะ โอเค
กินเข้าไปแล้วส่วนตัวคิดว่าไม่หวานจนเกินไป
เค้กเขานุ่มมากทุกคน
แล้วก็มีความหอมๆเพราะว่าตัวเค้กอะก็จะเป็นรสชาติไปตามหน้าเหมือนกัน
อย่างอันเนี้ยหน้าเลมอนเค้กก็จะมีรสชาติของเลมอนด้วย
ดูชาไทยค่ะ ส้มทั้งหน้า ส้มทั้งเนื้อเค้ก
แล้วหอมชามากเข้มข้น
พี่พ่อค้าบอกว่าอันที่ขายดีที่สุดของร้านเขาคือรสช็อกโกแลต
เข้าใจละอร่อยจริงช็อกโกแลตเขามีความนัว
หน้ารสชาติเข้มข้นเลยตัดกับเค้กที่มีความนุ่มๆ
ชาเขียวก็รสเขาทำชาถุง
อันนี้รสใหม่เขาเพิ่งทำเอามาขายวันแรก
รสกาแฟเปิดฝามาคือหอมเลย
มีความขมเล็ก
แล้วรสชาติเหมือนลูกอมกาแฟอะทุกคน
ๆแล้วอย่างที่บอกเพิ่มตังค์5 บาทเขาจะ